เกมไหมครับก่อนจะไปรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
แต่เรายังไม่ได้เลยเราชนะละ
เออยังไม่ได้เลยชนะแล้ว
เออชนะไวมาก
ฆาตกรออกเกมเหรอ
ไม่รู้แต่ชนะไว
หรือว่า
รู้แค่นี้
หรือถ้าไม่ออกก็หลุด
ไม่รู้เลยก็น่าจะหลุดออกนั่นแหละอะไรสักอย่างอ่ะ
มันจะออกทำไมถ้ามันออกมันจะเข้ามาทำไม
เอ้ยคุณว่า ไม่รู้ไม่อยากเป็น
อะ แต่ส่วนใหญ่ใครๆเขาก็อยากเป็นนะ
นั่นแหละ แต่บางคนก็ไม่อยากเป็นนะบางคนอยากเป็นนักสืบมากกว่า
ส่วนใหญ่ก็อยากเป็นฆาตกรนะนักสืบกันเป็นคนยิงไม่แม่น
เกี่ยว เป็นอะไรก็ได้หมดแค่คนทำงาน
อย่าเป็น innocent
ฮะ การอยากเป็นเหรอ
เป็น innocent ไม่อยากเป็น innocent
ไม่เลยเหรอ
ใครพูดตอนไหน
ไอ้กันดิ
หูหนวกไง
ใช่กันนะหนู
อุ้ย
กันเป็นแน่เลย
อย่า อะไรเนี่ยแกมองหน้าฉันทำไม
ใครมองหน้า
ไม่มี กระตึงดึงถึงตึงตึงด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 ึง ใคร
สตีฟเป็นสตีฟเป็น
สตีฟคนไหนโอ้โห
ชัดเจนยัง
มันมาห้องใหญ่แล้วไปละ
ถ้าพี่อยู่ด้านบนอ่ะ แบบกำลังวิ่งลงมาแล้วเห็นมันฆ่าพี่อึ้ง
ดึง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  โอ้ไปแล้วจ้า
พี่อยู่ตรงห้องน้ำนะอย่ารอดนะ
พี่กายแกขอไปด้วย
สืบตายเลย
เฮ้ยไอ้กายเก็บธนูได้แล้ว
เอ้ยยิงมันยิงมัน
เดี๋ยวกันอยู่ไหนไม่รู้
ฆ่าได้ไงฆ่าได้ยัง
ไม่เห็นมัน
เร็ว
ยังไม่เห็นมันเลย
เราอยู่ด้านบนอยู่
เฮ้ยกันลอกสตีฟก่อน
นี่กัน
ไม่แกเผยยิงธนู
ไม่มันยังมีธนู
เฮ้ยเดี๋ยวกัน
วิ
พี่สวัสดี
การสตีฟอยู่ตรงเนี้ย
ไหนอะ
นั่นไงนั่นน่ะเห็นยังเห็นยัง
ไหน
เห็นยังสตีฟแบบ หลังกันอะมาแล้วอะ กัน
สวย
แจ่มชื่นชีวิตเลย
จับดึบจะดึบจะดึบเลย
มาตาดอกไม้ตาดอกไม้
นั่นก็เห็นสตีฟมันก้มหน้าด้วยเหมือนเศร้าอะ
เออดีดีดี มาตาดอกไปชนะแบบง่าย
เออชนะแบบง่ายได้
แต่ถ้าเกิดไม่เป็นกันน่าจะชนะไวกว่านี้
ถ้าพี่การไม่บอกกันก็ไม่รู้นะว่าสตีฟเป็น
นั่นแหละ เราโหดจะใจหรือเปล่า
ใช่โหด ด่านนี้อีกแล้วด่านนี้มันดูเล็กไงไม่รู้อะ
หมดน่าจะเชื่อ อืม เป็น
เอ้ยกันเจอสตีฟเป็นมั้ยเนี่ยสตีฟคนเดิมอะ
มันจะไม่เป็นสองรอบหรอก
แน่นะ
เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยลงไง
แต่กันสงสัยพี่การอะ
เป็นสองรอบมันก็โชคดีเลย
สงสัยพี่การอะ
สงสัยพี่นะ
สงสัยพี่การ
เพราะว่าการเป็นนักสืบใช่ไหม
ไม่เป็น สงสัยพี่การอะ
การไม่สงสัยตัวฟ้าที่อยู่ตามหลังพี่อะ ตามพี่แปลกๆอะ
เอ้ยแต่มันไม่ฆ่านะเนี่ย
ไม่คนเยอะไงตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่การก็เจอสตีฟเป็นนักสืบสตีฟเป็นนักสืบ
เออ
มันจะยิงไอ้สีฟ้า
จากคนชั่วรอบที่แล้วรอบนี้กลายเป็นคนดี
แต่ยิงผิดก็พอ ถ้ายิงผิดมันก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
เออยิงผิดก็ไม่เป็นไร
เราก็ได้แอบซุ่มหน่อย วิว่าเป็นจริงปะ ก็จะซุ่ม
คงไม่จริงหรอก
ตะกตึงดึงตึงตะกตึงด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 ึงตะก
โอ้สตีฟ
ทาปีทาปีทาปีงงงงงงง
เงียบ
ดูเร็วนี้แกเป็นมะเนี่ย
เป็นไหม
เฮ้ยแกยอมรับหน่อยยอมรับเฮ้ยยอมรับยอมรับ
สรุปมันเป็นหรือไม่เป็น
มาโห
โอ้โห ไอเนี่ย นักสืบไร้ประโยชน์
เออสตีฟยังไม่รู้เลย
ไม่หมายถึงการที่เป็นนักสืบไม่
อันก็ไม่ได้เป็น
หมายถึงการแอบตามมันไงก็แบบมันกันจะไปสืบว่ามันเป็นหรือไม่เป็น แต่ไม่เห็นช่วยอะไรเลย แปลว่าไม่มีประโยชน์
ก็มันกลัวกันไงแต่ฆาตกรดู
การมันตามหลังพี่มาติดๆเลยอะ
ฆาตกรกากมากเลยอะ
มันก็พิมพ์นี้ฆาตกรกะมากเลย
ถ้าเกิดมันไม่ใช่คนไทยอะ
เรื่องของมัน
อุ้ย อันที่นากัส
การเรามาอยู่กับมันสองคน
ฮะ
การเรามาอยู่กับมันสองคน
อยู่กับมันแล้วเนี่ยมันไม่ฆ่า มันไม่ฆ่าพี่การมันไม่ฆ่า
ไม่สตีฟอยู่นี่เลย
พี่การมันเหมือนพยายามตีกันอะ
มันเป็นปะเนี่ย อุ้ย ใครเป็นสรุป ใครเป็น
ไม่อังกันไม่ได้ อังกันนึกว่ามันอังกันโดนเดี๋ยว
สตีฟตายอ่ะกัน
อ้าวใครเป็นเนี่ยใครอยู่กับสตีฟ ฮะใครอยู่กับสตีฟ
จะรู้ไหมมีคนตายสองคนนะ นี่กันมีคนเก็บธนูไปแล้ว ชนะ
ใครเป็นอ่ะ
กัน ไอหัวฟ้าเป็นจริง
จริงดิ
เอ้ยไม่จริง
อ้าวแล้วสรุปใครเป็น
ไม่รู้อะ ใครเป็นก็ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้
อาจิจัมโบอาบุจัมบะ
แล้วก็อย่าถามพี่ ไม่รู
อาบุจัมโบทำไมไม่ตีเนี่ย
้ ไม่ด่านนี้นะ
ด่านนะ
เดี๋ยวก็รู้เรื่องเกมละ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เป็นไงคุณไหม
ไม่จำไม่ได้เลย จำไม่ได้เลย
อันนี้พูดจริงหรือพูดประชด
ก็จำไม่ได้เลย
อันนี้พูดจริงหรือพูดประชดอยากรู้
พูดจริงไหนขอดู พูดประชดเอ๊ะเมื่อกี้แกเห็นพี่การมีสองคนน่ะ
ไม่ใช่แล้วพี่ว่า
พี่การแกจะแอบมุมเนี่ยพี่การ คิดว่าเนียนไหม
แน่ของมุมไหนไม่เห็น
ดีพี่การ
นี่ไอ้นี่น่าสงสัย
มันตามเราอ่ะมันตามแล้วก็เห็นมันตามพี่การตั้งแต่ตั้งนานนะ
กันบอกพี่ตายไปแล้ว ไม่มันกันไม่บอกเลย
พี่การเดี๋ยวพี่การขึ้นมาด้านบนเผื่อจะช่วยอะไรได้มั้งเนี่ยตรงเนี้ย
บนไหน
เนี่ยขึ้นมา
ไม่ขึ้นเอ๊ะ
ขึ้นไม่ได้ฮะ พี่การมันขึ้นไม่ได้มันไม่ให้ขึ้น
มันก็ไม่ต้องขึ้น กันว่ามันฆาตกรไม่ฆ่าใครเลย
ฆาตกรกาก
จริงฆาตกรกะมาก แต่ถ้าเกิดมันจะเป็นถ้าเกิดมันมีการยิ่งกากกว่าเดิม
อ้าว
กันไม่ได้เป็น
อ้าวอ้าวอ้าวอยู่ไหน
กันที่ในกันเป็นได้เลย
สวัสดีพี่การ
เออ
ไม่ได้เป็น
ไม่เชื่อ เอ้ยใครตาย การใครตาย
มีใครอยู่ห้องเราไหม โอ้ย ไม่ได้เป็นดูด้วย
เนี่ยได้ละ
ใครอ่ะ
ไอ้ยังนอกเลย
วิการเข้ามาในด่วน
กัน
ใคร
ศพนั่นมันกินคล้ายๆกัน นั่นน่ะศพคล้ายสกินกันอ่ะนั่นน่ะ
ไม่ขายเหรอ
อุ้ยมีคนแอบตรงนี้เลย ถือธนู
ไม่ขายไม่ขาย
กันถือธนูนะมีคนถือธนู
ไหน
เห็นบ้านนั่นน่ะ
โอ้ย
อ้าวชนะ
ใครเป็นเนี่ย
ไม่รู้
จริงๆนะมันควรจะเฉลยหน่อยนะก็ยังดี
กันก็เฉลยอยู่นะ กันมันเฉลยอยู่ มันบอกแค่ชื่อ
ใครเป็น เราก็ดูชื่อดีว่าใครเป็น
ไม่รู้ นี่ไงไอ้คนนี้เป็น
ใคร
เออที่เกิดกับพี่ตอน ที่มีผ้าคลุมด้วยด้านหลัง
ไปเอามันจากไหน
มันก็มีทั่วไปอะ กันอยู่ไหน
อยู่นี่สวัสดี พี่กายเรียกแปลกๆแล้วเป็นเหรอ
กันตามพี่มาทำไม
อะไร อะไร
พี่อเล็กถือดาบเพชรอะ
ไอ้ก็ไม่เห็นอ่ะ
เห็น
มันถือตัดหน้าว่าไง
มันวิ่งอยู่ระยะไกลๆเห็นยังตรงนี้ชัดเจนเลย
ไปเลยด่วนไปอยู่แล้ว
กันไหนธนูดรอปลงมานะ
สวยไงกัน
ไม่มีคนเก็บธนูไปนะ
พี่กายกันตัวใครตัวมันแล้วแหละ พี่การ
ว่าอเล็กไอ้อเล็กออกไปไปไกลไปไกล อเล็กสู้กับนักสืบอยู่ เบื่อ
ตัวใครตัวมันแล้ว
ไอ้อเล็กไอ้อเล็กไปไกลๆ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 อเล็ก
กันมาอยู่ห้องพี่การขึ้นมา โอเคไหมพี่การ
กันมันไม่เฟ้อธนูมาเก็บได้
ไม่ทันแล้ว
อ้าว
ไม่ใช่หมายถึงกันอยู่นี่แหละแต่กันแอบอะไม่กล้าไปอะ
เออแล้วไง
เผื่อกันตายแล้ว
อุ้ยเหลือสองคนนี่คนอยู่ไหนนะไปดูให้ ไม่ใช่อเล็ก อ๋อมันอยู่ชั้น
เฮ้ยแต่มันเดินผ่านกันไปนะดูกันดิ
เดี๋ยวไปดูกันก็ได้อะ โอ้ยแอบเนียนอยู่แอบเนียนอยู่ แต่ถ้าเกิดมันไม่มามันก็เห็นอยู่ดี
เหมือนคราวที่แล้วอะ
อเล็กอยู่ไหนนะอเล็กอยู่ชั้นห้องสมุด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีเพื่อนหวัดดี หวัดดีเพื่อน อย่า ไป ไป ไปเพื่อนไป อือหือ
เหมือนอเล็กมันจะไปห้องสมุดนะ
ห้องเดียวกับที่กันอยู่อะ
ไม่เอ้ยห้องน้ำห้องน้ำ
สวยไง
เอ้ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เพื่อนแอบ เพื่อนแอบเดี๋ยวเราจะตาย
อเล็กขึ้นไปถึงห้องนั้นแล้ว
เพื่อนอยากกระโดดอยาก
เออ
ไอ้เพื่อนไอ้บอกว่าอย่านี่ ไม่เข้าใจเลยไง บอกว่าออกไปออกไป ไอ้ก็ตายเพื่อนเลยเนี่ย
เพราะไอ้นี่
เพราะอะไร
จริงๆเป็นคนหาที่แอบ
อันก็ตายอีกอันก็ตายสองรอบนะเพราะไอ้ที่แอบอย่างเงี้ย
เหรอ
Art of the
ด่านนี้เลี้ยวฮะ ไม่อยากเล่น
ใครมันเลือกนี่
ไอ้อเล็กบินแน่เลย
อย่า
สัมผัสได้
ว้าย
ใครเป็นใครเป็น
เดี๋ยวก็เจอใครไม่รู้อะ
บอกมาใครเป็นเร็ว
เดี๋ยววันนี้ไปเนี่ย วันนี้พี่การรู้
ๆแล้วเป็นนักสืบ
อ้าว
บอกว่าใครเป็น
อันกันไม่รู้ว่าอันกัน
ตายภาษาอะไรอ่ะ
กำลังเดินแล้วอันกันกำลังเดินแล้วคนมันฆ่าตายแล้วกันก็เผลอเดินทะลุกำแพงอะแล้วสุด
โอ้โหแล้วขึ้นมาสองคน ไอ้สตีฟเสื้อเขียว
ไอ้สติ๊กมาแล้ว
เฮ้ยสตีฟเสื้อ ดูมันเดิน
เดินซะตรงเลย เว้ย
จบละแพ้ละ แต่ฆาตกรชนะรัว นี่มันเห็นใคร
แต่ตอนนั้นแกเป็นนักสืบกันอันนี้นะเอ้ยแกเก็บธนูนักสืบ หือ
นั้นไม่น่าจะชนะ
เฮ้ยมันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง
อะไร เฮ้ย โอ้โหสตีฟก็ตายเหลือคนเดียว
แล้วเดิ นไปหามันไอ้สตีฟคนนั้นอะ
เรียบร้อยจบละแพ้ละ เฮ้ยไวเกินหรือเปล่า ไอ้ตีฟเสื้อเขียว
เกิดไปมุ้ย ว่ามิ
ถ้าเรานี้ไม่เป็นฆาตกรจะฆ่าสตีฟเสื้อเขียวคนแรก
ทำไม สถานที่มันฆ่าพี่กัน
พ่อหัวมันโหดเกิน
และเอาแล้วพี่การจะฆ่ากันคนแรกกับสตีฟเสื้อเขียวคนแรก
การถ้าเกิดที่เป็นฆาตกรเป็นการเป็นนักสืบแน่เลยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย การเป็นอะไร
ไม่บอกไม่ยังไม่รู้เลย
เป็นถ้าการเป็นนักสืบพี่จะเป็นฆาตกร ถ้าการเป็นฆาตกร พี่ก็จะเป็นคนธรรมดา การเป็นอะไร
คนธรรมดา
เอาใหม่
ไม่กลายเป็นอะไร ไปเย็นแล้วจ้าไม่ขาดตัวไป
อะไรเป็นนักสืบ ตรงเกินนะฟันไม่โดนนะ
สมน้ำหน้า
ได้ เดี๋ยวตายกันเป็นเดี๋ยวก็รู้
อย่า
พี่รู้ว่ากันจะฆ่าพี่แล้วรอบนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วที่เราจะเล่น
ทำไมไม่เอา
ไม่เอาพี่อย่าเล่นแล้ว
เกลียดได้ไงอ่ะ
แพ้มากี่รอบกี่รอบแล้ว
ไม่เอาเราจะเล่นจนกว่าชนะ
ไม่เอา
ไม่เอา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 
ไม่เอาขี้เกียจเล่น ขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะไม่อยากเล่น
ทำไมคนเหลือสามคน ทำไมคนเหลือสามคน
อุ้ยแล้วอยู่กับพี่หมดเลย
มันต้องมีบางคน
การไม่มีลางสังหรณ์ว่ากันเลย ใช่ไหมการเป็นหรือเปล่า โอเคเชื่อใจได้ อะไร
ทำไมคนเขาหายกันหมดเลยอะ
มันกันอยู่ไหน
กลายเป็นแหละ
ไม่บอก
เดี๋ยว
นี่กำลังหาที่แอบเนียนๆอยู่
มันกำลังหาเหมือนกัน ไอ้สีอันกันรู้สึกเหมือนสงสัยสีฟ้า
สีฟ้า
มันกันไม่อยู่แล้วช่วยด้วย
ไม่ใช่อมองกูดซะหน่อย
ไม่รู้ เอามองกุดหรือเปล่าไม่รู้ ใจบาแซว เดี๋ยวจะหอย กินมาเป
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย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 อย่ายิง ช่วยกันด้วย เชื่อใจได้
ไหนอะขอดูหน่อย อยู่ไหนคนไหนเป็นคนไหนเป็นขอดูหน่อย
ไม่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 มันเป็นนักสืบแล้วมันจะยิงพี่ เกือบตาย
ไหนนักสืบคนไหนกันอยากอยู่ใกล้มันอะ
ไม่บอก ว่ากันแปลกๆหัวเราะอย่างนี้ใช่เลย
ไม่เป็น
รอบนี้พี่แบบ บอกเลยพี่โคตรแย่กันอ่ะ
สวัสดีพี่แก
ใช่ไหม
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย อีกรอบนึง
เอา
ไม่ได้